สวัสดีค่ะหนูตุ๊กตาลูก
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> รุ่นลูกเลยนะคะเนี่ย <laughs> แต่วันนี้อยากเป็นพี่
<laughs> ค่ะได้ค่ะ
<laughs> เนาะจะได้เรียกสะดวกสะดวกเนาะ
ค่ะ
คือว่าที่ร้านนี้คือครัวไทย
ครัวไทยใช่ค่ะ
ได้ทราบข่าวจากคุณนาเดียนะคะว่าลูกชายเขาคือกอล์ฟเนี่ยซึ่งว่ารู้จักกันมานานมากแล้วก็เขาเปิดร้านอาหารอยู่ที่ Almere Poort ตรงนี้
ใช่ค่ะเอาเมนู
วันนี้ก็เลยมาเซอร์ไพรส์ <laughs> แล้วก็ได้เจอคนสวยนี่แหละ
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากเลย
<laughs> ตื่นเต้นมากโอ้เหงื่อออกค่ะเหงื่อออก
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยโดนสัมภาษณ์
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรก็คือจะนิดนึงได้เดี๋ยวเรามาคุยกัน มากกว่านี้ถ้าเผื่อว่าก๊อฟอยู่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก๊อฟไม่อยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่อยู่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วตุ๊กตาก็ต้องคุมร้านคนเดียว
ใช่ค่ะเป็นตัวแทน
อ่าฮะตัวแทนที่สำคัญและขาดไม่ได้ไม่ support เลยเนี่ย
ก็มา support ค่ะใช่ support support ด้วย
ความจริงแล้วถ้าเป็นหน่วยที่ช่วยเหลือเนี่ยนะความจริงสำคัญนะ
ใช่ค่ะต้องคอยช่วยเหลือกันใช่ค่ะ
เอ อ ใช่ เอ้ยเมื่อกี้บอกหรือเปล่าว่าตุ๊กตาเป็นแฟนก๊อฟ
น่าจะมาแล้ว
แล้วมีลูกสาวคนหนึ่งเนาะน้องเมษา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าเอานิดนึงก็แล้วกันไหนๆเรามาเจอกันแล้วนั่นคงจะเป็นที่ว่าโชคสัมพันธ์กันก็ปล่อยเข้าไปก่อน
ใช่ค่ะ
<laughs>
ใช่ค่ะ
ให้มานั่งดูคลิปตรงนี้แล้วก็วันหลังค่อยมา ถามมาคุยกับก๊อฟเขา
ค่ะ
นะ ว่าตั้งแต่กิจการนี้เปิดตั้งแต่เมื่อไหร่
เปิดตั้งแต่1 เมษาเลยค่ะต้นเดือนที่ผ่านต้นเดือนที่ผ่านมาใช่ค่ะเดือนที่แล้วเมษาใช่
อ๋อ ค่ะเปิดมาแนวโน้มเป็นยังไงบ้างลูกค้าตอบรับดีไหม
ก็ตอบรับดีค่ะ
ร้านครัวไทยนี่นะคะ
ค่ะ
ในลักษณะที่ว่าเราส่งตามบ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะไม่มีโต๊ะให้นั่งทาน
ใช่ค่ะเพราะว่า ก๊อฟเขาอยากได้แบบว่าไม่ได้เขาที่เขาคุยกับหนูอะค่ะเขาบอกว่า เขาชอบทำเป็นเทคเอา a y มากกว่า เพราะว่ามัน ถ้าเกิดเป็นร้านอาหารมันจะใหญ่ขึ้น แล้วมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันต้องรับผิดชอบเยอะกว่าร้าน take away อะค่ะแล้ว
อืม
เขาไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้ตลอดเวลาอันเนี้ยค่ะเพราะว่าแบบเขาก็ต้องไปรับฟรีแลนซ์มางานอื่นด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ใช่แต่อย่างนี้มันไม่จำเป็นก็มีคนยืนพื้นสักคนหนึ่งก็สามารถที่จะไปรับจ็อบที่อื่นอีกได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็น ใช่ค่ะเป็นร้านเล็กๆเหมือนคล้ายๆแบบเป็นร้านครอบครัวเราอะไรเงี้ยค่ะเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ อื ม
ทำกันสองผัวเมีย <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม อ่าเนาะช่วยกันแข่งขันอย่างนี้นะ คนจริงคนไทยเราเนี่ยไม่เพียงแต่ว่าคนที่มีอายุหรืออะไรอยากทำอะไรยังไงแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นรุ่นใหม่เลยนะเนี่ย
ค่ะ
ที่ว่าอยากที่จะมีกิจการอะไรของตัวเอง
ใช่ค่ะ
และทำด้วยความขยันขันแข็งช่วยกัน
ใช่ค่ะ
สองคน
ใช่ค่ะ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูกนะ
ขอบคุณมากค่ ขอบคุณมาก
บอกแล้วรุ่นลูกจริงๆเลยค่ะเออชื่นใจที่เห็นอย่างนี้แล้วขยันค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยกันละกัน
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ให้กิจการสำเร็จขึ้น
ค่ะ
ยิ่งขึ้นไปนะคะ ฝากคิดถึงก๊อฟด้วยว่าแล้วเดี๋ยวถ้าก๊อฟมาก็พี่ก็อยากที่จะมาคุยกับก๊อฟด้วยอีกครั้งหนึ่ง
ได้ค่ะอีกด้วยความยินดีค่ะ
จ้ะ ถ้าเขาสะดวกนะคะ
ได้ค่ะ